สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน FC โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับ เช้าวันที่ 16 พฤษภาคมนะครับ 2566 เนาะ วันนี้แอดก็มาย้ำฝันกับคุณยายเนาะ แล้วก็หลังจากคลิปคุณยายก็น่าจะเป็นคลิปพี่ฟ้าเนาะ ก็ต้องบอกว่าทั้งสองท่านนี้ <laughs> งวดนี้ฝันย้ำกันดีมากนะครับ โดยเฉพาะฝันของคุณยายนะครับ คุณยายบอกว่าถ้างวดนี้ไม่ออกนะครับ คือต้องแบบ ต้องวิ่งไปหาพระหาอะไรนะครับ เพราะว่าในฝันมันแจ่มชัดมากนะครับ ในนิมิตนั้นแบบเหมือนเป็นเรื่องจริงเลยนะครับ เพื่อน FC ครับ แล้วก็มีเพื่อน FC ที่ถามแอดมาเนาะ ว่าถามได้ดีมากครับ <laughs> ถามว่าคุณยายฝันเห็นฝาบ้านเป็นรูหรือเปล่านะครับ ก็ต้องบอกว่า นี่นะครับ เดี๋ยวแอดจะไปสรุปโค้งสุดท้ายนะครับ โค้งสุดท้ายวันนี้ต้องบอกว่า แทบจะสรุปได้เลยนะครับ เราแค่ไปย้ำกันเท่านั้นนะครับ ในสรุปโค้งสุดท้ายนะครับ หลังจากคลิปพี่ฟ้าเนาะ ก็เหมือนเดิมนะครับ ต้องขออนุโมทนาบุญกับเพื่อน FC ทุกท่านนะครับ ที่ร่วมสร้างโบสถ์เข้ามานะครับ และก็เช่นเคยนะครับ แอดก็ต้องขอฝากผลงานเพลงของค่ายแอดนะครับ ก็เพลงที่ 2 วันที่ 22 นี้นะครับ และต้นเดือนหน้าเพลงที่ 3 ก็จะปล่อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเข้าฝันของคุณยายกันเลยนะครับ เราก็ถ่ายมุมนี้นะครับ เพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นในห้องนะครับ วันนี้ ครั้งนี้นะครับ คุณยายเล่าให้ฟังว่าขณะที่คุณยายนอนอยู่นะครับ ก็มีรู้สึกเหมือนคนมาทุบหมอนนะครับ มาทุบหมอนไม่พอนะครับ เหมือนพยายามดึงหมอนนะครับ แล้วก็ดึงจนหัวคุณยายหล่นจากหมอนนะครับ คือในฝันนั้นคุณก็มีเสียงเรียก คุณแม่ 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 เรียกอยู่นั่นแหละครับ เหมือนให้ลุกมาฟังเขานะครับ คุณยายก็ตัวเองอยากจะลุก แต่มีความรู้สึกว่าง่วงนอนมากนะครับ คือลืมตายังไงก็ลืมไม่ค่อยขึ้นนะครับ แกก็มองไปก็เห็นเจ้าแม่นะครับ อยู่ตรงหัวเตียงนะครับ คือเหมือนนั่งพิงหัวเตียงแล้วก็ ไอ้ตรงนี้แอดก็ลืมว่านั่งพับเพียบหรือว่านั่งแบบว่าพาดขายาวไปเนาะ ตรงหัวเตียงนะครับ แล้วก็อยู่ตรงหัวคุณยายเลยนะครับ คุณยายมองก็เห็นเจ้าแม่รอบนี้ปล่อยผมยาวนะครับ แต่ว่าผม ผมไม่ตรงนะครับ ผมเป็นเหมือนลอนๆ เหมือนคนที่เป็น ภาษาไทยเขาเรียกอะไรอ่ะ เขา ไอ้ก้าวนางน้อยน่ะ ที่เป็นม้ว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 นน่ะ เป็นขดขดขดนะครับ แต่เป็นผมยาว แล้วก็ เสื้อคล้ายๆลายลูกไม้ สีฟ้านะครับ แล้วมีผ้าคลุมแบบ คือคุณยายบอกว่า เจ้าแม่นี่สวยสวยยิ่งกว่าดารานะ สวยมากผิวพรรณแบบเปล่งปลั่งและเป็นประกายนะครับ คือแกบอกไม่อธิบายไม่ถูก แต่รู้ว่าสวยมากๆนะครับ สวยมาก ตั้งหลายปีมันก็ยังไม่เคยแก่นะครับ เจ้าแม่ยังสวยตลอดนะครับ แล้วคุณยายก็เหมือนพลิกหัวนะครับ พลิกหัว พลิกหัวมาก็เห็นบริวารนั่งอยู่ ตรงพื้นนะครับ เพราะคุณยายนอนบนเตียง เห็นบริวารเป็นผู้หญิงสองท่านเนาะ เรียกคนก็ไม่ถูก เป็นสองท่านนั่งอยู่ แต่คุณยายก็เหมือนเขานั่งอยู่กับพื้น คุณยายมองเห็นแค่ครึ่งนะครับ เขาก็ นุ่งด้วยผ้าเฉลียงนะครับ แล้วก็มัดผมนะครับ บริวาร คือความสวยนี่คือสู้เจ้าแม่ไม่ได้นะครับ บริวารเนี่ยที่มาที่ติดตามมาตลอดนะครับ เจ้าแม่ไปไหนก็จะมีบริวารตามมาด้วยนะครับ ก็เจ้าแม่ก็พยายามดึง พยายามทุบหมอนให้คุณยายลืมตานะครับ เพื่อมาฟังเขานะครับ มาฟัง แล้วก็คือหัวคุณยายนี่ตกจากหมอนนะครับ เหมือนเจ้าแม่ก็พยายาม จะดันคืนให้คุณยายแบบ หนุนหัวให้คุณยายนะครับ แล้วก็คุณยายก็สลึมสลือในฝันเอ๊ะทำไมลืมตาไม่ได้ คือคุณยายอยากจะพูดตอบโต้เขานะครับ แต่ความรู้สึกนะคุณยายบอก <coughs> เหมือนไม่ได้ฝันนะแกบอกว่าเหมือนไม่ได้ฝัน เหมือนรู้สึกตัวแต่ว่าเหมือนเขาทำให้คุณยายลืมตาไม่ได้ คือคุณยายแบบเหมือนรู้สึกตัวไม่ได้ แต่ในความฝันรู้สึกตัวเองว่า ตัวเองไม่ได้ฝัน คือเหมือนมองหน้าเห็นหน้ากันชัดๆ มีคนมาทุบหมอนทุบหมอนอยู่บนหัวนอน แล้วก็ดึงหมอนด้วยนะ แล้วก็หล่นจาก หมอนจริง ๆ ด้วยนะคุณยายหล่นจากหมอนจริง ๆ นะความรู้สึก เจ้าแม่ก็ตะโกนนะครับว่า คุณแม่ 080 080 มาแน่ คุณแม่ 080 มาแน่ มาแน่ๆ เจ้าแม่ก็ย้ำอยู่อย่างนี้นะครับ คุณแม่ก็ได้ยินชัดเจนนะครับ เพียงแต่มีอาการเหมือนสลึมสลือนะคุณแม่ แต่ว่าไอความรู้สึกตัวว่าตัวเองยังไม่ได้ฝันแน่นอนนะครับ คุณแม่ เหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่นนะ ย้ำว่ามาแน่ มาแน่นะครับ เพื่อน FC ครับ โหนะครับ เพื่อน FC ครับ ถ้า คุณยายบอกว่าถ้าครั้งนี้ไม่ออกนะครับ แกต้องไปหาพระหาอะไรแบบ ต้องทำพิธีนะครับ แกบอกว่าต้องมีอะไรแทรกแน่นอนนะครับ ถ้าฝันขนาดนี้แล้วไม่ออกนะครับไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับ ก็ ยังไงเพื่อน FC ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับ ก็งวดนี้ก็แทบจะชัดเจนเลยนะครับ ความฝัน เอาละครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามนะครับ ยังไงก็ร่วมลุ้นกันนะครับ ให้งวดนี้เลขช่องของเราเข้านะครับ วันนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ